เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อไหร่จะเล่นสักทีแบ็คแฮมรอนานละ
เบ็คแฮมหรือบักหำวะ
พี่นี่ไม่ใช่บักหำธรรมดานะครับแต่เป็นบักหำด้วย เฮ้ยแหมถ้าโดนมาเต็มๆหลับกลางอากาศเลยนะพี่
เฮ้ยเล่นได้ยังอองลีรอนานแล้วดูดิดูดิดูดิ
นี่มันอองลีหรือว่าลิงลพบุรีวะ
ตาว่าเลยนะเนี่ยหน้าตาเหมือนลิงลพบุรีจริงๆด้วย
ไปเกิน
ไป
แหม ดีแต่ว่าคนอื่นเขาหน้าตัวเองสวยตายนี่หน้ามันก็หางขาดสารอาหาร
อ๋อถือว่าเป็นคนอุดรบ้านเดียวกันแต่นี่แต่หน่อยไม่ได้ใช่ไหมเป็นคนรักจังหวัดเกินเหตุ
และที่เธอละยายปอบ
ทำไม
ฉันแต่ไอ้นัดหล่อนิดหน่อยทำท่าไม่จะจกไส้ฉันกิน
ไม่ต้องพูดมากเลยนะ ไปเอาพระบนหิ้งพระมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยผัดหลายวันแล้วนะ
แล้ว
ก็ไปหาเห็บให้ลูกสมชายแล้วก็อาบน้ำให้สะอาดอย่าลืมเช็ดตัวด้วยนะ
ให้ฉันล้างก้นให้เธอด้วยไหมจ๊ะ
ดี ลูกนัดสู้เขาเลยนะลูกอย่าให้คนเชียงใหม่อย่างเราแพ้คนอุดรอย่างมัน
เฮ้ยไอ้นัท
ครับลุง
ถ้าคนเชียงใหม่เลี้ยงลูกมาใกล้ๆเตะคนเลยนะเว้ยไม่ต้องเตะบอล อุ้ยเกือบไม่กลับเลย
เบาๆครับลุงครับ
มาพี่นัท
มาดิ
ถ้าเตะโดนแกอย่าว่าฉันด้วยฉันทำตามลุง
พี่นัทคนอุดรคนเชียงใหม่อ่ะยังไงก็คนไทยเหมือนกันเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เรื่องนี้ใช่ไหมได้เจอลีลาลีออง
มาเลยมาเลยเว้ยยิงยิง
บอกเตียวเบา
ใครเตะบอลมา
อองลีครับ
ขอโทษครับอาจารย์ป้าผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เฮ้ยไอ้นัท มาดิ
โชคดีพี่
เฮ้ย
ครับลุง
ทีหลังตั้งใจก็ได้ เอาเต็มๆเลยลูก
อย่าผิดนัด ก็คุยกันชัดว่าเรานัดกันเอาไว้ จะไม่ได้นัดใครว่าเมื่อไรที่ใด นัดใครอย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งงง นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm ว่านัดกันอย่างมั่นคง อยากให้เธอมาให้ตรงวันอาทิตย์ตอน5 โมงอย่าลืมนัดคนที่หลงรักเธอ
นัดของเธอน่ะฉัน